ค่ะ เมนูวันนี้ก็ต้มปลานิลใบมะขามอ่อนนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ
ค่ะ วัตถุดิบไม่ได้ซื้อเลยค่ะ เก็บรอบบ้าน
วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ ส่วนสูตรก็ดูตามนี้แล้วก็ดูที่คลิปด้านล่างนะคะ ก็จะมีปลานิลหนึ่งตัว มีใบมะขามอ่อน หัวหอม กระเทียม ใบมะกรูด ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ พริก เกลือนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาค่ะ เราก็นำเครื่องปรุงทั้งหลายมาต้มน้ำนะคะ ผักใบมะกรูด ตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม แล้วก็เหยาะเกลือลงไปหน่อยค่ะ พอน้ำเดือดเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ปลานิลลงไปนะคะ ต้องใส่ปลานิลลงไป โอ้โห ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ให้ปลาสุกนะคะ พอปลาสุก เริ่มเนื้อสุกนิ่มแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ พระเอกของวันนี้เป็นจะมีรสเปรี้ยวๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแทนมะนาว มันก็เหมือนต้มยำนะคะ แต่เราก็มีใช้ใบมะขามอ่อนแทนมะนาวแล้วก็อร่อยด้วย พอหลังจากนั้นก็เติมพริกลงไปค่ะ ให้มีความแซ่บเล็กน้อย โอ้โห ตอนนี้กลิ่นหอมน่าทานมากนะคะ แล้วก็พอหลังจากใส่พริกไปเสร็จเรียบร้อย เราก็ปรุงรสชาติชิมดู เริ่มออกเปรี้ยวของใบมะขามก็ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยค่ะ ตามชอบจะใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม นี่ค่ะ มาชิมกันเลยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ได้ทั้งสมุนไพรแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกาย และก็สุดท้ายใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ทุกอย่างนี้เราปลูกได้ที่รอบบ้านเรานะคะ เอาแค่จิ้มจิ้มไว้เดี๋ยวก็ขึ้นเองนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ
หอมกลิ่นสมุนไพรบ้านเรานะคะ มีทั้งตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามอ่อน แล้วก็ทุกอย่างนี้เก็บรอบบ้านหมดเลยค่ะ ยกเว้นปลา ก็มาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง อือหือ อร่อยสดชื่นยิ่งทานร้อนๆนะ สดชื่นมากนะคะ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็แนะนำที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามครูพี่ต๋อยจะได้ทำคลิปดีๆมาฝาก ข้อสำคัญดูแลสุขภาพและรักษาร่างกายให้ปลอดภัยกับโรคนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ ลองมาทำทานนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ